สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำในเช้าวันนี้นะคะ กับเช้าวันพุธค่ะสำหรับกราฟทองเดี๋ยวเรามาดูกันว่า time frame day นั้นจบเป็นอะไรนะคะ เช้าวันนี้นะคะ กราฟทองจบแล้วจบเป็นแท่งเขียวค่ะทุกคนนะคะต้องบอกว่าจบเป็นแท่งเขียวแต่ว่าสั้นกว่าแท่งแดงนะ วันก่อนนั้นจบเป็นแท่งแดงปรากฏว่ากราฟไปเจอแนวรับในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ เอช สี่ สร้างแนวรับนะดันราคาขึ้นมาจนถึง area แนวต้าน และตอนนี้ก็มาเจอในส่วนของแนวต้าน เอช สี่ ด้วยเช่นกันนะคะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ นิดนึงค่ะ time frame เอช สี่ นั้นนะคะ เจอชุดแนวต้านแล้วก็ต้องบอกว่าราคา ห้าเก้า นะคะ ห้าเจ็ด ตรงนี้นะคะ เป็นแนวต้านตรงนี้นะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้กรณีที่กราฟทองนั้นถามว่ามีแรง buy ไหมมี แต่ว่ามีแรง sell อยู่นะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้แผนการเทรดของเราจะเลือกหน้า sell นะคะ และกรณีถ้าสมมติว่ากราฟนะคะ วันนี้จะลงนะก็จะเบรกที่ราคานี้แล้วกดราคาลงไปที่แนวรับ แล้วก็นะคะอาจจะมีโอกาสราคาขึ้นมาด้านบนอีก กรณี pattern วันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าอย่างเมื่อวานก็แพมบอกไว้ว่าถ้ากราฟมาที่นี่ก็อาจจะมีการย่อนะคะ ย่อแล้วอยู่ที่ว่า หนึ่ง ย่อแล้วลงไปได้เลย หรือว่าย่อแล้วดันราคากลับอันนั้นเดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะอ่าวันนี้นะคะก็อาจจะมีการย่อมาที่ area แนวรับนะคะ ซึ่งตรงนี้เมื่อวานกราฟทองค่ะนะในส่วนของตลาดอเมริกาก็คือซื้อกลับนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายก็มีการโยก แล้วก็อเมริกาเลือกซื้อกลับ เพราะว่าเป็นแนวรับนะคะ มีการสร้างกลุ่มแนวรับไว้แล้วก็นะคะไม่สามารถลงได้ เมื่อวานทำให้กราฟทองนั้นดันราคาขึ้นมาแต่จบเป็นเขียว เขียวนั้นไปเจอแนวต้านในส่วนของราคา ห้าเก้าห้าเจ็ด ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้ยังขึ้นไม่ได้อาจจะมีการย่อ ย่อ หนึ่ง ย่อแล้วขึ้นหรือว่าย่อแล้วลงนะ อันนี้ต้องไปดูอีกทีนึง ย่อแล้วขึ้นหรือย่อแล้วลงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติย่อแล้วลงทะลุได้ก็โอเค นั่นคือแสดงว่ากราฟเลือกฝั่งลงอันนี้ต้องไปดูกันในรายละเอียดหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้นะคะแผนการเทรดหน้า sell ค่ะ ก็ชุดแนวต้านตรงจุดนี้รอดูว่าจะลงได้ไหม ถ้ากราฟไม่ยืนเหนือ สองห้าสามเก้า นะคะ ก็มีโอกาสกดราคาลงมาฝั่งแนวรับ แต่ถ้ายืนเหนือได้นะคะ ในส่วนของ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบสี่ ตรงนั้นจะกลายเป็นแนวต้านนะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ คือ pattern ของกราฟดูเหมือนว่ายังมีแบบเป็นเป็นเทรนอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเขาเลือกเทรนเขาจะวิ่งตามนี้ แล้วก็ขึ้นมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนี่คือการเลือกเทรนนะ แต่ว่าถ้ามีการกลับเทรนก็จะทะลุไปถึงราคาแนวรับล่าง พอแนวรับล่างได้แล้วก็ day อาจจะจบด้วยแดง พอ day จบด้วยแดงปุ๊บก็แสดงว่าวันต่อไปนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะนะคะลงต่อ สมมติว่าถ้ากราฟวิ่งมาฝั่งนี้ปุ๊บอาจจะมีการโยก แล้วก็กดราคาลง อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดหน้างานอีกทีหนึ่งนะว่าแบบมีแรง sell มาถึง area แนวรับแล้วทะลุไหม หมายถึงแนวรับตรงนี้นะคะ มีแรง sell มาถึงแนวรับแล้วทะลุไหมถ้าทะลุได้โอเคลงมาข้างล่าง แต่ถ้าทะลุไม่ได้จะมีโอกาสดันราคาขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็อ่านกราฟหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะว่ากราฟนั้นเป็น pattern หรือว่ารูปแบบที่เราต้องการหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้ก็มาวางแผนการเทรดคือว่าแพมเลือกเทรดหน้า sell แต่ทั้งหมดเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดด้วยว่าจะลงได้ดีไหมเพราะว่ากราฟนั้นถือว่ายังมีแรง buy ในส่วนของแนวรับ time frame เล็ก เอ็ม ห้า อะไรอย่างเงี้ยยังไม่หลุดนะคะ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะโอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะ ก็นะคะหนึ่ง กรณีที่เข้า sell นะก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันคือแนวต้าน ถ้าวันนี้ไม่สามารถยืนเหนือต้านนี้ได้ก็จะลงนะสองถ้าสมมติว่ายังมีแรงขึ้นอยู่จะยืนเหนือ ห้าสิบเก้า แล้วพุ่งไปที่ราคา เจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงนั้น เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าเป็นแนวต้านจุดหนึ่ง เจ็ดสิบห้า นะคะ เจ็ดสิบ โซนนั้นเป็นแนวต้านนะคะ ถือว่าตรงนั้นจะสามารถ sell ได้ แต่ก็ต้องดูรายละเอียดว่านะกราฟมีแรงกดมาตอนไหนยังไงนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันนะคะ การเทรดทองคำนะต้องมีการวางแผนการวิเคราะห์กราฟ แล้วก็นะคะหาจุดเข้าทำกำไรนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ กรณีเข้าแล้วต้องการถือให้กันกำไรไว้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าผิดทางให้รักษาทุนแล้วตั้งหลักทำกำไรใหม่นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ